ได้มากกว่าที่เป็นมาผ่านมาได้อย่างไร ถ้าไม่มีการปรับองค์กร เราไม่เคยพูดถึงองค์กรกันเลยนะ องค์กรปริยัตินิเทศ เพราะฉะนั้นเราก็ทำงานแบบ วีรชนเอกชนตัวใครตัวมัน มาโดยตลอด แม้จะลงไปนิเทศ ก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของผู้นั้น ทั้งที่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชได้กล่าวในพระโอวาทว่าให้พวกเรา ทำงานด้วยความสามัคคี สามัคคีมันเป็นพลัง